โอเค เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Metal Slug นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ ก็หลังจากที่เราลงคลิปไปแล้วนะครับผมเนาะ หลายคนอาจจะงงอาจจะตกใจ เฮ้ยพี่ มึงยังลงอยู่เลยเกมเนี้ย เออ ลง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  แล้วก็แวะไปเล่นดูมา เฮ้ย มันก็ มันก็เล่นได้นะ เออ เกมเขาน่าจะปรับให้เราเล่นง่ายขึ้นแหละ ผมก็เลยจะมาเล่นต่อ เพราะว่าผมอยากจะเล่นเนื้อเรื่องให้มันจบนะ เนาะ ก็วันนี้เราจะมาต่อกันที่ด่านหก หกจุดหนึ่ง เออ น่าจะ หกจุดหนึ่ง นะผมจำไม่ผิด เดี๋ยวนะผมขอดู เอ่อ ตั้งค่าก่อน ผมรู้สึกเหมือนเสียงมันเบานะ
หัวใจแห่งทะเล ใกล้ถึงแอตแลนด์แล้ว
นี่มัน หัวใจดวงใหญ่จริงๆ
มันคือแกนกลางของแอตแลนด์และเป็นแหล่งพลังงานที่ปกป้องเมืองจากการบุกรุกจากภายนอก หัวใจแห่งทะเลอยู่คู่กับอารยธรรมของพวกเรามาทุกยุคทุกสมัย และก็จะปกป้องพวกเราจากอุปสรรคในอนาคตต่อไป
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นอุปกรณ์กลไกขนาดยักษ์แบบนี้ เธอบอกว่ามันเป็นของขวัญจากภูเขาไฟใต้ทะเลสินะ น่าเหลือเชื่อสุดๆ
ขอบคุณมากนะ คนต่างถิ่น
เบาไปผมเพิ่มเสียง เออเออเสียงประมาณนี้ดังไปป่ะฮะ โอเค โอเค เสียงน่าจะโอเค ผมเล่นตัวใหม่นะ เพราะว่าปืนมันตีแรงดี เฮ้ย ไอ้ อ้อ แต่ขอเกี่ยว อ่ะลุงอ่ะลุง ขอเลือดได้ไหมลุง ลุงไม่ดรอปเลือดว่ะ ใจร้ายว่ะ มินิบอสก็ต้องใช้อันตีหน่อยแล้วล่ะ ถ้าเป็นลูกกระจอกนี่เฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมินิบอสนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ กว่าจะตีเข้าไปไปลุยต่อ เอ้า ยังมีอีกเหรอ อ่า เปิดไปเลย skill ไปเลยครับ อืม skill ไปเลย มาสิ มาสิ skill พี่ก็เอาเรื่องอะน้อง โอ้โห ดึงตะขอไป โอเค ขอเลือดได้ไหม ไม่มีเลือด ใช้ตะขอโอเค โอ้โหออกมาข้างนอกแล้วว่ะ ไปครับไปครับถ้าอยู่ในเรือดำน้ำนี่ชิวๆครับ จิ้มเลยจิ้มจิ้มเลยถ้าอยู่ในเรือดำน้ำเนี่ย มาสิพี่ไม่กลัวหรอกน้องโอ้โหยิงเราเข้าดอกหมื่นนึงแล้ว นัดละหมื่นนะยิงเข้าเราอะ ไว้ใจไม่ได้เนี่ยเอ้ย โอเค โอ้ โอ้โห เป็นตัวเป็นตัว เรือเราจะหมดแล้วครับ อันตีอันตี
โจมตีแล้ว ลุย
ต้องอันตีนะไม่งั้นเดี๋ยวเราตายก่อนนะ พอมันตีเราเจ็บมาก โอเคได้เลือดละ ไปสิไปสิไปสิ เฮ้ยดีจะหลบพ้น ไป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  พี่สายติดตามอ่ะติดตามแล้วไงฮะ ปูเหรอปูเหรอน้องปูเหรอ มาสิมาสิมาสิ กระโดดหลบ โอ้โห เอ้ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแรงไม่ ตีเข้าเบามากอื้อหืออื้อหืออื้อหือเฮ้ยเกือบจะไม่ผ่านซะแล้ว แหม
กลับบ้านอย่างปลอดภัย ดูเหมือนการออกนอกเมืองอย่างผิดกฎของเธอจะไม่มีใครรู้นะ
ค่อยยังชั่ว
เนโซในที่สุดเธอก็กลับมาคนพวกนี้ลักพาตัวเธอไปเหรอ
อาแจ็คเบาๆหน่อย นายมาทำอะไรที่นี่
ฉันเห็นบ้านเธอไม่เปิดไฟเคาะประตูก็ไม่มีใครตอบ
พี่ชายทำแบบนี้เหมือน stalker เลยนะ
ฉันไม่ได้ตามเนโซ่จนคนชั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นายเป็นคนบนดิน
อย่าตะโกนสิ
เขาเป็นใคร เธอไปไหนมา แล้วเธอกับเขาเกี่ยวข้องอะไรกัน
ที่นี่ไม่สะดวกคุย ไปที่ฐานทัพลับของฉันดีกว่า
อ้าว ไปฐานทัพลับว่ะ <laughs> ไป ลุยด่าน หกจุดสอง ต่อนะครับผมเนาะ ฐานทัพลับนะครับ Mission Start เราลองเล่นไปตัวนี้ดูแล้วกันอ่ะ
ขึ้นไปเลยยิงปืนของฉันฮ่า
อันนี้เราจะอยู่ในด่านใต้น้ำเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะเกี่ยวข้องกับใต้น้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องยิงอ่ะ <laughs> ถ้าเจอตัวอย่างนี้ต้อง อันนี้ไว้ก่อนละ ต้องใช้ missile นะครับ ไม่งั้นเราจบนะ มันยิงเราเข้าแรงมากเลย ต้องลงไปอีกนะครับ โอ้โห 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 เยอะ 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 ถึงมันจะเลือดน้อยก็เหอะ แต่มันก็ตีเราแรงนะ ดอกละหมื่นอ่ะ โอ้โห โอ้โห ต้องระวังนะ ต้องระวัง โดนแล้ว โดนแล้ว ลงอีกใช่ไหม โอเค ลงอีก ลงไปอีก วิ่ง รอ รอก่อน มันทิ้งระเบิด มันทิ้งระเบิด โอ้โห ไอตัวฉลามนี่ มันพุ่งเร็วนะ เลือดมันน้อยก็เหอะ แต่มันมาเร็วมาก แป๊บเดียวอะ จะแตกแล้ว ใช้มิสไซล์เลย เออ นั่นแหละ ไว้ใจไม่ได้นะ มันตีเราแรงมากเลยนะ ไม่ใช่ไม่แรง โอ้ย ลูกสมุนขยันมาเนาะ ลงไปอีกนะครับ ไม่มีเลือด โอ้ย ต่อหน้าต่อตาว่ะ เฮ้ย ขอเลือดได้ไหม เออ ขึ้นไปเอาของไม่ได้แล้ว ไม่ทันเห็นลุง โอ้โห โอ้โห เออ ตาย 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 โอ้โห ยังโดนอยู่ไหม นึก ก็นึกว่าลงได้ เอาลงไม่ได้แล้ว แต่ผมก็นึกว่าลงได้ อู้ เกือบ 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 จะตายแล้ว โอ้โห เปลี่ยนลำใหม่ โอเค ไป ผ่านเลย มา เข้ามาในฐานทัพลับ น่าเจอมินิบอสนั่นว่าแล้ว อันติ อือหือ ไอ้ลุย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 เรามีปักเป้าช่วยเว้ย แล้วไงมา โอ้โห โอ้โอ้ เกือบแตกว่ะ โอเคครับ ผ่านมาได้ก็ด่าน หกจุดสอง
มาโค นี่คืออาแจ็คเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันกับฉัน อาแจ็ค นี่มาโค
อ่าสวัสดีครับอาแจ๊ด
มาโค ขอบคุณที่ช่วยพาเนโซกลับมา
ขอบคุณทำไมกัน เนโซช่วยฉันก่อน ยินดีที่ได้รู้จักนะอาแจ็ค
เยี่ยม เข้าใจกันแล้วสินะ พอดีเลย ในเมื่อคนสองคนที่ฉันไว้ใจที่สุดอยู่ที่นี่แล้ว ฉันก็มีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อย
ได้เลยจัดให้เดี๋ยวนี้แหละ
ฟังให้จบก่อนสิ เรื่องนี้อันตรายมาก เพราะว่าฉันจะแอบสืบหาสาเหตุของการกลายพันธุ์ของคำสาป
เธอก็รู้แล้วสินะ
อืม คำสาปมีมาหลายพันปีแล้ว แต่นายบอกว่าบนดินเพิ่งเกิดเรื่องคำสาปจู่โจมเมื่อไม่นานมานี้ คำสาปกลายพันธุ์เกิดขึ้นหลังจากทัพมอร์เดนเข้าเมืองมา ต้องเกี่ยวข้องกับพวกเขาแน่ๆ พวกนายเต็มใจจะช่วยตรวจสอบไหม
เดิมทีฉันก็มาเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาแน่นอน
ฉันตกลงก่อนเหม็นไร
ขอบคุณนะ
อ่ะไป หกจุดสาม ครับผม เดี๋ยวจะต้องมีด่านเจ็ดอืมด่านเจ็ด ต้องมี เจ็ดจุดหนึ่ง แน่นอน อ่ะเราลุย หกสิบสาม ครับ หกสิบสาม หกจุดสาม ต่อเลย โอ้อันนี้เราออกจากฐานทัพของเรามานะ โอ้โห เอ้ยเจอแต่ตัวกิกกี้ว่ะ เอาเอาเหลืองเอาเหลือง โอ้โห เข้าดอกละหมื่นพี่เอ้ย ลงอีกใช่ไหมลงอีกใช่ไหมโอ้โหโดนโอ้โห โดนระเบิดดอกละสามหมื่น โอ้โห เกือบจบชีวิตว่ะ โดนดอกละสามหมื่นนะเอาดิ โอ้ยอี นึกว่าจะตีไม่เข้าซะแล้ว โอ้โหอยากอยากอยากได้เลือดมากกว่า
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
เออจะเอาเลือดที่ลุงไม่ทันนะ โอ้มันนัวมากเลยว่ะ โอเค กลับไปเอาของหน่อยได้ไหม อ๋อไม่ได้แล้วว่าของไม่ได้เก็บ ไอเทมด้วยน่ะ โห นี่มาอยู่ที่ไหนแล้วนะนี่เมื่อกี้ขึ้นจากน้ำนะ อือ
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
โอ้โหโอ้มาสิมาสิมาสิกลัวที่ไหนล่ะมาสิมาสิ อ๋อเข้าดอกหมื่น โอ้โหผ่านมาดีว่ะ นึกก็จะไม่ไหวซะแล้วเกือบแตกเกือบแตก โอเคครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอกนะมันยังไม่ใช่ด่านบอสเนาะ มันยังอยู่ในช่วงแบบสำรวจสำรวจอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราคุยก่อนนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะไปด่านถัดไปเนาะรายด่านถัดไปเราจะไปต่อกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยก่อนให้มันเปิดเส้นทางให้เราเห็นก่อน
เนโซเธอจะพาพวกเราไปไหน
ฉันอยากเริ่มตรวจสอบจากฐานทัพของมอร์เดน อาคอนกำหนดให้เป็นพื้นที่หวงห้าม ไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้
ดูเหมือนว่าต้องประมือกับเพื่อนเก่าของฉันอีกแล้ว
เนโซ เธอคิดว่าอาคอนกับคนบนดินทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คำสาปแข็งแกร่งขึ้นเหรอทำไมกันล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ ถ้าอาคอนสามารถเสริมพลังให้คำสาปได้ ไม่คิดเหรอว่าเธอก็สามารถควบคุมมันได้
แล้วที่เราต่อสู้กับคำสาปมานานหลายปีมันคืออะไรอ่ะ
อาคอนดีต่อทุกคนมากเธออ่อนน้อมและทำงานหนักมาโดยตลอด
ดังนั้นเราก็ต้องค้นหาความจริงด้วยมือของเราเอง ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
อ่า ถัดไปจะมีสี่ด่านนะครับ จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม แล้วก็จะมาที่ด่าน เจ็ดจุดสี่ แล้วเดี๋ยว เจ็ดจุดสี่ นะ เราก็จะเดินมาข้างล่างตรงนี้ เราจะเดินมาข้างล่าง น่าจะมาจบตรงนี้ น่าจะมาจบตรงนี้ แล้วเราจะไปเมืองฟ้าต่อนะครับผมเนาะ โอเคผมเนาะวันนี้ลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบและขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย